เปลือกรักปมลวงนะครับก่อนหน้านี้ปล่อย teaser ตัวแรกไปให้ดูแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Hangout เปลือกรักปมลวงนะครับของพี่ออฟพงษ์พัฒน์เรานี่เองนะครับที่รวม
ของโมโนแม็กนี่ไง
ใช่ครับที่รวม 5 นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยนะครับมีพี่ป๊อกปิยธิดานะครับพี่แพนเค้กนะครับพี่โดนัทนะครับขวัญอุสามณีนะครับแล้วก็ชิปปี้สิรินนะครับล่าสุดปล่อยตัวแรกมาให้แฟนๆได้ชม
ตัวอย่างแรก
บอกว่าแซ่บครบรส
อยากดู
เดี๋ยวไปดูกัน
มาดูตัวอย่างเลยสิ
ใช่
ขอดูหน่อย
เนี่ย
ผู้หญิงคุยอะไรกันนักหนา ผัวเมียไม่ควรจะมีเรื่องปิดบังกันนะ
ถ้าแม่รู้ว่าผัวแกจะเป็นคนแบบนี้สู้ให้แกอยู่เป็นโสดซะยังดีกว่า
สมจะให้เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดในโรงแรมที่สมรับผิดชอบอยู่
แกนี่มันโง่จริงๆเลย หลงผู้ชายหัวปักหัวปัง
ป้าคอยดูก็แล้วกัน
เจว่าผู้หญิงที่โทรมาหาวุฒิอ่ะเขาจะเป็นกีกุดหรือเปล่า
บางเรื่องอะ ไม่รู้ดีกว่า
ทาน คุณไม่อยากมีลูกเหรอ
ผมคงจะเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ แต่ผมอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณมากกว่า
ไม่ว่าเราจะรักใครมากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี ไม่จากเป็น ก็จากตาย
ไม่มีอะไรทำให้สมเจ็บไปมากกว่านี้อีกแล้ว
การที่ยอมรับว่าตัวเองมีปัญหามันก็เป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
มีอะไรที่ฉันยังไม่รู้อีกบ้าง บอกฉันมาเถอะค่ะ เลี้ยงไม่เชื่อ
แกจะทำอะไรอะ
ผมจะไปฆ่ามัน
อนาคตของลูกสาวป้ามันมีค่ามากกว่าไอ้จอมลวงโลกกันเป็นล้านเท่าแกพร้อมที่จะตาสว่างหรือยัง
กล้ามองตาแล้วตอบฉันมาตรงๆมาว่าคุณไม่ได้นอกใจฉัน
ฉันเป็นคนอ่อนแอ ฉันไม่เข้มแข็งแล้วก็ไม่เก่งเหมือนเธอ
ปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอนะตา
เจไม่รู้หรอกคู่ของหนูมันไม่ได้ง่ายเลยนะ
เขาจะสู้เพื่อครอบครัวเราไม่ไหวแล้วนะ
แจ้งจับผม
ใช่
ผมมาแจ้งความจับคุณ
แล้วข้อหาทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าฉันล่ะ
คุณเคยเป็นคนหนักแน่นกว่านี้นะทำไมคุณเปลี่ยนไปขนาดนี้
ฉันไม่ได้เปลี่ยนไป คุณนี่แหละที่เป็นคนเปลี่ยนไปทำตัวน่าสงสัยใช่ไหมคะท่าน
ตัวเองท้องจริงๆใช่ไหม
ปัญหาทุกอย่าง
ผมเคยทำอะไรให้คุณไว้ใจอ่ะ
ฉันควรจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของฉันเองอย่างที่ฉันบอก มีทางออกเสมอ
โอ้ยนอกจากนางเอกตัวท็อปทั้ง5นี่ยังมีพระเอก
นี่มีสี่พระเอก
คุณโรมกลับมาแล้ว
มีสมาร์ทมีพี่สมาร์ทมีโลมมีเป๊กมีฮัท สี่พระเอก
แต่เห็นเป๊กเมื่อกี้แวบๆรู้เลยนะว่าต้องเล่นเป็นบทเจ้าชู้อ่ะเมื่อกี้เนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเอง
ห้ามล้อเล่นเขาเลิกแล้ว
แล้วไปดูตัวอย่างซีรีส์ Hangout เปลือกรักปมลวงแบบเต็มๆได้ที่ทางช่อง YouTube Mono นะครับแล้วก็ติดตามตอนแรกได้ในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ที่ทางแอปพลิเคชัน Mono Max นะครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง